พระธาตุประสิทธิ์ค่ะทุกคน พระธาตุประจำวันพฤหัสบดี ดีค่ะ อยู่ที่อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมนะคะ นี่มาชมข้างใน นี่ค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ นี่คือตัวพระธาตุนะคะ สวยๆ เลย นี่ค่ะ
นครพนม
นครพนม สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ตัวพระธาตุ เราเข้าไปดูตัวพระธาตุข้างใน นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นคือศาลาเก่าแก่นะคะ สร้างในตัวพระธาตุเลย นี่ค่ะ อันนั้นคือโบสถ์ค่ะ ข้างนอกนั้นคือโบสถ์ นี่ค่ะ สวยงาม เดี๋ยวไปดูรอบนอกกันค่ะ นี่ รอบนอกวัดนะคะ สวยงามสะอาดสะอ้านมากค่ะ กว้างมาก ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก อันนี้คือรอบนอกตัวพระธาตุนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เราจะไปวัดต่อไปนะคะ นี่โบสถ์เก่าก็ เอ้ย ไม่ใช่ ศาลาเก่าก็สวยนะคะทุกคนเนี่ย ศาลาเก่า นี่ค่ะ อันนี้เราจะไปวัดต่อไป อันนั้นโบสถ์ อันนั้นก็สวยนะ เข้าไปดูได้ใช่ไหม นั่นไง เขาเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ไปไหม นั่นไง เขาเดินออกมาแล้ว ไปได้อยู่มั้ง
ไปแม่ เอาเงินไปใส่
เอา กัดนะ
ไปแม่ วันเกิดเดียวนะ
อ่ะ ค่าน้ำค่าไฟไป โน่นตู้นั้นก็ได้ ตู้นั้น วัดประจำวันเกิด ประจำวันเกิดลูกสาวค่ะ นี่ค่ะ วันพฤหัสบดี เกิดวันพฤหัสบดี ตอนนี้ไปทำบุญค่ะ ไปบริจาค นี่สวยงามค่ะ